สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 22 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP นี่ก็คือ เลขรอบดึกเลยนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งนะออก2 ยามครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเมื่อวานนี้ออก078กับ99นะ078กับ99โอ้ ไม่เข้าเลยนะเมื่อวานเนี่ย ให้1 2 3มันไปเข้าชุดวินนะครับชุดวิน6 7 8 9เข้าหมดเลยชุดวินเนาะ ไปชุดวินเลขเด่นไม่เข้าเลยเมื่อวานนี้ให้1 2 3สรุปสไลด์เลยนะครับวันนี้เอาใหม่นะก็ขออภัยด้วยนะครับสู้ๆนะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็เอาใหม่นะครับประมาณนี้เดินเข้าทุกวันทุกวันเลยนะเพิ่งจะมาสะดุดนี่แหละประมาณนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆต้องเลือกผิดนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ789นะครับ890นะครับพูดผิดนะ890คู่กับ3 4 5 6 7นะ3 4 5 6 7ส่วน1กับ2เนี่ยเอามาให้ดูเฉยๆใครชอบก็จับกันไปนะครับ 3 9 9 3 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9นะครับส่วน8ก็8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8 8 7 7 8นะครับส่วน0คือตัวรองนะ0ถ้ามาคู่กับ5 6 7นะครับ5 6 7นะครับ5 6 7นะ ส่วนชุดวิน4 5 6 7คู่กับ8กับ9นะครับชุดวินนะครับวินนะครับตามนี้เลยนะครับเราเน้นที่5 6 7เราก็มาดูที่5 6 7นะครับอยู่ท้ายๆนี่นะ5 6 7นะครับเน้นที่5 6 7ก็คือ890คู่กันกับ5 6 7เหล่านี้นะครับมาดูใกล้ๆหน่อยอันนี้ มองเห็นไหมมองเห็นไหมใกล้เข้ามาอยู่เนาะ เน้นที่9นะครับเน้นที่9นะเราก็จัดไปที่9ตามนี้นะครับ9คู่กับ5 6 7ก็9 5 9 6 9 7ส่วน8ตัวรองก็8 5 8 6 8 7นะครับ5 6 7คิดว่าเด่นนะ0ก็0 5 0 6 0 7นะครับทางนี้เป็นตัวรองนะครับทางนี้เป็นตัวรองนะตัวรองก็คือใส่น้อยตัวเน้นก็ใส่มากอะไรเงี้ยตามนั้นนะครับตามทุนที่เรามีนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่9นะครับเป็นหลักนะตัวรองก็คือ8นะครับประมาณนี้นะครับ8 9นะครับตามนี้นะครับ รูดวิ่งนะครับ8กับ9นะ8กับ9 8กับ9 8กับ9ส่วน0นี่พิจารณาดูนะครับ0พิจารณาดูนะครับ ทางนี้คือชุดเด่นนะทางนี้นะครับชุดเด่นนะทางท้ายๆคือชุดเด่นข้างหน้านี่คือชุดรองนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออกเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นกันนะครับ จบข่าว capture หน้าจอไว้เลยถ่ายภาพหน้าจอไว้แล้วก็จดเอาใครจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับก็จดเอานะครับ ครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเที่ยงคืนครึ่งขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับก็คือ money money เงินเงินเงินนั่นแหละนะครับขอให้ได้เฮได้กรีดนะครับตอนเช้านะอย่าไปเฮตอนกลางคืนนั่นแหละเที่ยงคืนครึ่งอย่าไปเฮนะครับไปเฮตอนกั้นไว้มาเฮตอนเช้านะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ